สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกด้วยนะครับ ครับกลับมาพบกันช่วงเที่ยงจะเข้าบ่ายกับเช้าวันอาทิตย์ที่อากาศแปรปรวนอีกแล้วด้วยพิษ พายุบัวลอย ฟังชื่อก็น่ากินแต่ว่าพิษสงร้ายแรง เมื่อคืนนี้ภาพบรรยากาศเป็นยังไงครับอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีที่บ่อวินตลาดอะไรสายล่าก็ลืมชื่อจำยาก <laughs> นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง ฟ้าฝนไม่เป็นใจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ขาดไม่ได้กำลังใจของพ่อพ่อแม่ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งไม่เคยขาดหายไม่เคยจางหายตั้งแต่ออนทัวร์ เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดอีกงานหนึ่ง เมื่อคืนพ่อพ่อแม่ FC อยู่ใน <coughs> ลานเพลินเป็นไงครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวเลยเห็นลูกสาวโชว์ลูกสาวเดินบนแคทวอล์กเข้าไปกรีดร้องพูดกันเขาเรียกว่าคำเดียวกันน่ารัก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบนี่แหละครับเขาเรียกว่าซุปตารากหญ้ามหาชนของแท้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังใจล้นหลาม แล้ววันนี้ก็มาที่ ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ทุกคนก็คงจะเห็นหลายๆคลิปของทางช่องพ่อยุทธ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ช่องของพ่อยุทธก็ จะลงภาพบรรยากาศในงานให้เราได้ชมได้ดูกันก็เรียกว่าจุใจเลยเมื่อเช้านี้ก็มีโอกาสเข้าไปพูดคุยอยู่ในไลฟ์สดเกี่ยวกับการมาถึงลำปลายมาศพรุ่งนี้มากี่โมงแต่ล่าก็จะเตรียมของฝากเอาไปให้กับทีมงาน ก็เป็นห่วงเช่นเคยนี่นะครับ สภาพรถไม่ใช่สภาพรถสภาพพื้นที่เมื่อเช้านี้รถบัสก็ติด รถบัสคันแรกไปถึงก็ติดเลยสนามเป็นลานกว้างถือว่าสวยถ้าเป็นฤดูแล้งสวยเลยแต่นี่เป็นฤดูฝนแล้วยิ่งมาเจอฝน 2-3 วันก็น่าเป็นห่วงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้สายล่าจะมาพูดเกี่ยวกับผู้จัด ถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตอีกท่านหนึ่งทุกคนก็คงจำได้ ถ้าเป็นแฟนคลับ FC สาวน้อยเป็นแฟนคลับ FC ของหญิงก็จะจำได้ นายกอ้อมก็จะได้เป็นผู้จัดงานในเขตพื้นที่ทางปราจีนทางสระแก้วกบินอยู่เป็นประจำงานสุดท้าย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อยู่ที่ นิคม 304 เป็นงานของนายกอ้อมที่เป็นการระดมทุนหา รายได้หาอุปกรณ์ทางการแพทย์ของรพ.สต.ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะใช่งานนั้นนี่แหละครับเจ้าภาพใหญ่ ใจสปอร์ตอีกท่านหนึ่ง ทำเพื่อ พี่น้องชาวอำเภอกบินอยากให้ ทุกคนได้ชมแต่ของดีๆอยากให้ทุกคนได้สัมผัสอะไรที่ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทุกคนก็ต้องการอยู่แล้วก็เหมือนกันกับท่านนายกอ้อม จะยังไงก็แล้วแต่เป็นไงเป็นกันยังไงก็ไม่ยอมยกเลิกงาน นี่แหละครับด้วยความตั้งใจ เห็นสภาพพื้นที่แล้วทางทีมงานต้องการอะไรพ่อยุทธไปพูดไปคุย นายกอ้อมเตรียมมาให้เป็นอย่างดีทั้งรถไถทั้งแมคโครเตรียมพร้อมแล้วก็หินคุกวันนี้ก็ถือก็เรียกว่า ถึงกับต้องเอาหินคุกมาลงเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาตั้งใจไว้ว่าอยากได้สาวน้อยมาเปิดประเดิม มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วที่สำคัญเลย ในระยะ 2-3 เดือน ท่านนายกให้ทีมงานคอยมาดูมาเฝ้าพื้นที่แห่งนี้ไม่ให้ใครมาเล่น จะให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นเป็นวงแรกมันเป็นอะไรที่สุดประทับใจนี่แหละครับ ท่านนายกเป็นแฟนคลับ FC สาวน้อยเป็นแฟนคลับ FC ของอิงเขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ สิ่งดีๆก็อยากจะหยิบมาให้กับพี่น้องชาวอำเภอกบินบุรีได้ดูเป็นงานแรกเป็นวงแรกจะมาให้เปิดเบียร์ณสนามแห่งนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับพลังรักพลังศรัทธาที่ท่านนายกมีให้กับสาวน้อยและอุ๋งอิงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สวยงามวันนี้สายล่าก็มีภาพบางช่วงบางตอนคำพูดของท่านนายกเป็นอะไรที่น่าฟังมากไปรับฟังรับชมครับ
ทำอย่างเต็มที่ค่ะวันนี้ไม่อยากให้ยกเลิก
<laughs>
ไม่อยากให้ยกเลิกไม่จริง
จ้า
เพราะว่าแฟนๆรอเหลือเกินสาวน้อยเราเนี่ย
แม่นจ้า
จ้าเพราะอยากให้ยกเลิกแบบ เดี๋ยวเอาดินมาเพิ่มมาอะไรค่าใช้จ่ายบ่ว่ากันแต่
เปิดฤดูกาลใหม่เพิ่นก็อยากเบิ่ง
แมนค่ะ
การแสดงเนาะ
เออจริงๆอ่ะมันมีแค่ทางเข้าแหละที่มีปัญหาเพราะตรงเนี้ยมันแน่นมันแน่นอยู่ ใช่เพราะเรา standby รถดึงไว้ให้อยู่ค่ะพ่อ
<laughs>
โอ้ยแม่ติงเอ้ยหาจนว่าไม่รู้สิหาใสแล้ว
อืมมันบ่มีเลยติท่านนายก
มันถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเบิ่งแต่อ้อมบ่ได้เอาคิ้วไว้เนี่ยเพราะว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยจะอันตรายทุกรอบเลยทุกปีเลยค่ะ
อื ม
แถบเนี่ยมันตกชุกตกตลอดค่ะ
ไผสิบ่อยากได้ว่าที่เปิดฤ
แมนซึ่งลานเนี้ยถ้ามันไม่ใช่หน้าฝนก็จบเลยคือสุดยอดแล้วเพราะว่านอกเมืองไม่ไกล
จ้า
แล้วก็
แม่น
ระบบเสียงอย่างเขาเบิ่งทิศทางแล้วคือมันบ่เดือดร้อนชาวบ้านค่ะ
จ้า
อันนี้คือทำดีที่สุดแล้วเพราะอยากให้ชาวปราจีนกบินเรานี่ได้เบิ่งหมอลำแม่น
FC เฮาได้เบิ่งเนาะเพิ่นอยากเบิ่งเปิดฤดูกาลใหม่ผู้ใดก็อยากเห็น
ออมแลนมานี่2 เดือนแล้วนะกับพื้นที่ตรงนี้น่ะมัน
จ้า
หมดไอ้หน้านิคมก็ไม่ได้ยิ่งเละกว่านี้อีกหน้านิคมตอนนี้ค่ะ
อืม
พื้นดินน่ะที่เฮาไปลงทุกเทื่อค่ะแม่ติง
หมอลำมัน จ้า
ค่ะ
หมอลำเฮาก็อยากเล่นคือกันล่ะท่านนายกเฮาก็มาแล้วเฮาก็อยากได้เงินเนาะ
แม่น ที่แรกเพิ่นสิลงสาพัด สาพัดมันติดงานประจำเขาก็เลยต้องยับย้ายเพราะยับย้ายน้องกับประสาน
อืม
ก็จะจังไหนอยากให้ได้เนาะอ้อมเองก็
จ้า
อยากให้สาวน้อยมาคิวแรกอยู่แล้วค่ะ
จ้า FC ก็อยากเบิ่งคือกัน
แต่เวทีลงได้อยู่นะคะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะ 70-80%
เดี๋ยวพอหยุดเบิ่งพอหยุดกับ
ค่ะพอหยุดเบิ่งสักครู่นิดเดียวพอตอนนี้ห่วงแค่เรื่องรถมาลงเวทีรถหนัก
รู้จักดอก จ้า แม่นรถหนัก
แต่เฮา standby รถไถแมคโครไว้ดึงเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจจะบ่มีปัญหา อย่าเพิ่งถอดใจเด้อเฮ็ดดีที่สุดได้ยินข่าวว่าปฐมยกเลิกก็เสียใจอยู่เมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ อ๋อเพิ่นเล่นอยู่ไสเกาะ
เลยไปนี่จักหน่อยหนานิคมบ่อทองค่ะ เลยไปทางออกไปทางสระแก้ว
มันเละหรือว่าฝนตก ท่านนายก
แต่ฝนตกด้วยประมาณจังซี่อะค่ะ
เฮาก็เลยลงเวทีบ่ได้
มันเลยลงบ่ได้เพราะแม่นค่ะ
นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เตรียมตัวตั้งใจยังไงก็ต้องเอายังไงก็ต้อง เขาเรียกว่าเป็นไงเป็นกัน จะต้องปรับพื้นที่จะต้องเอาดินมาถมจะทำอะไรก็แล้วแต่ ทำได้หมดเพื่อต้องการให้ทุกคนได้ชมสาวน้อยในฤดูกาลแรกไม่ใช่ฤดูกาลแรกในฤดูกาลนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคิวงานแรกๆที่ได้มาทำการแสดง เป็นอะไรที่สุดยอดแหละคำพูดของท่านกำนันอ้อมเขาเรียกว่า ผู้จัดใจใหญ่ใจสปอร์ตอีกคนหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝน เป็นอะไรที่เราก็ต้องกังวลเกี่ยวกับบัวลอยชื่อน่ากินแต่ว่าอานุภาพร้ายแรง อีกวันเดียว นี่แหละครับสายล่าก็เฝ้าเป็นห่วงแต่เรื่องเดียวนี่แหละ พรุ่งนี้ก็ถึงคิวของบ้านสายล่าอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศแยกหนองพระองค์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเตรียมตัวแล้วแฟนคลับ FC อยู่ละแวกแถวบ้าน ทีมงานก็พูดคุยกันหลายวันแล้วเตรียมตัวที่จะนั่นน่ะไปม่วนไปมันไปฮาอยู่หน้าห้านกันเพราะปีนี้มันเป็นอะไรที่สุดประทับใจอีกปีหนึ่ง ทุกคนก็ตั้ง หน้าตั้งตารอคอยเห็นแต่ในจอโทรศัพท์ทุกคนอยากไปสัมผัสเฉพาะแฟนคลับ FC อยู่ละแวกแถว บ้านสายล่านะครับก็ได้ไปพูดคุยกันตอนนี้กำลังก่อวอร์ดเหลือเวลาอีกประมาณ ไม่ถึง24ชั่วโมงแล้วถ้าเราพูดกันแบบเป็นรายวันไม่ถึงอีก24ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้เราจะได้ตื่นตาตื่นใจกับลูกสาวแห่งชาติของพวกเราทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ฟ้าให้ฝนเป็นใจด้วยเพราะว่า ถ้าตกลงมามันก็เป็นอุปสรรคแต่สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเขาปรับปรุงใหม่ทุกคนก็คงได้เคยเห็นแล้วสามแยกหนองพระองค์ วันที่มีฝนตกแรงๆแล้วก็ทีมงานยกเลิก สถานที่ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าฝนมันตกแรง แฟนคลับ FC คอหมอลำเขาก็ทยอยกลับกันทางเจ้าภาพก็ ยกเลิกงานไปแล้วก็ครั้งสุดท้าย เอามาเล่นแก้มือใหม่โอ้โหร้านแตกอะยะเป็นอะไรที่สุดยอดสนามนี้สายล่าชอบมากเพราะว่าสถานที่ดีสามแยกหนองพระองค์แฟนคลับ FC ที่อยู่ใกล้อยู่เขตแถวชุมพวง แถวอำเภอเมืองแถว นครราชสีมาอยู่ใกล้ๆสายล่าเชื่อว่าเต็มเหมือนเก่าเพราะว่าปีที่แล้ว พ่อแม่ FC ของอิงอยู่ในละแวกนี้เหมารถมากันเลยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดยอดก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเกี่ยวกับพายุบัวลอยครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ